หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสอง
ตอนนี้น้องต้นข้าวกำลังถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ครับก่อนจะเดินกลับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ โรงเรียนเทพศิรินทร์ นะครับร่มเกล้านะครับ
ต้องนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ หนึ่งสองสามโอเค ต้องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค ครับ ต้องนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคมีใครไหมครับ หนึ่งสองสาม โอเค ต้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสาม โอเค กรอบยกกรอบ แล้วนะครับ มา
ตอนนี้น้องเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน ก็เย็นนี้ที่โรตัสนะครับ สุขาภิบาลสามนะ ก็รอติดตามผ่านช่อง YouTube มานาครับสตอรี่ก็มาได้สดเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวหนูจ๋าโลตัส ไปเลยฮะ ไปโลตัสไหมไปไหมเดี๋ยวเจอกัน
พยายามหน่อยพยายามน้องหน่อย
ไม่อยากพูดเยอะ
เจอนะเจอนะ เจอเจอ
อย่าออกกันอย่าออก ดีๆนะ
มาบอก
ข้าว ข้าวไหลสด พูดพูดพูดหน่อย
สบาย นี่หนูไม่สบาย
เฮ้ย
น้องสามทุ่มใช่ไหมจ๊ะ
เย็นขึ้นน้องกินน้ำนะกินเปิดนี่เลย
ไม่สบายไม่สบายเนี่ย
พูด
ไม่สบาย
อ่ะเป็นของขวัญสุดพิเศษครับจาก เอฟ ซี เอาให้น้องต้นข้าวนะครับ น่าจะเป็นน้ำหอม
หนูจ๋าหนูจ๋าหนูบอกไม่สบาย
บอกไม่สบายหรอ
ไม่สบายไม่สบาย
สบายจ้า
แต่ว่าไม่สบายก็เลยนะ ให้น้องไม่สบายนะครับ
นี่ครับทุกคนครับก็ เดินทางครับเย็นนี้ที่โรตัสสุขาภิบาลสามครับ น้องก็จะเป็น standby พักผ่อนรอเนาะ สามทุ่มนะครับที่โรตัสสุขาภิบาลสามก็รอชมผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับวันนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าครับ ก็ มา ร้องเพลงนะครับให้เพื่อนๆนักเรียนได้ฟัง ก็เป็นบรรยากาศน่ารักประทับใจนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน อ่ะเย็นนี้ครับก็ฝากทุกคนรับชมผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับ ที่โลตัสเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้น้องไปพักผ่อนก่อนน้องเจ็บคอนะครับวันนี้ อ่ะน้องเจ็บคอ เดี๋ยวเราไปชมคอนเสิร์ตต่อนะครับ ของนักศึกษานักเรียนเนาะ ระหว่างรอชมน้องครับอ่าต้นข้าวเย็นนี้นะฮะ ก็น้องพักผ่อนนะครับแล้วก็สามทุ่มใช่ไหมครับเย็นนี้ ที่โลตัสนะครับ สุขาภิบาลสามนะครับ ภาพชัดมากครับผมสวัสดีครับ ทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ